มาอีกรอบค่ะ กระบอกบ้านกกอกนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด ยังมีคั่วนะคะคั่วกระบอกบ้านกกอกนะคะเพื่อนๆ มาเด้อมากินด้วยกันเด้อจ้ะกำลังคั่วกำลังจะได้ที่แล้วนะคะ กำลังจะได้ที่แล้วนะคะดูดู นี่ กระบอกบ้านกกอกนะคะ น่าจะได้แล้วนะ คั่วไฟอ่อนๆนะคะไฟอ่อนๆ แต่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะคะ ค่ะกระบอก เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะบางคนก็อาจจะไม่รู้จักเนาะ แต่คนอีสานนี่จะรู้จักดีเลยนะคะกระบอกกระบอก ก็จะมันๆนะคะมันๆ กรอบมันนะคะ คั่ว กระบอกบ้านกกอกนะคะ นี่นี่นี่ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า กระบอกบ้านกกอกนะคะกระบอกกกอกนะคะ นี่ค่ะคั่วเสร็จแล้วกระบอกบ้านกกอกนะคะ เจ๊เจียวกำลังคั่วคั่วไว้ว่า พรุ่งนี้จะกลับบ้านที่ขอนแก่นทางบ้านไม่ค่อยจะมีนะคะ ก็จะคั่ว ไปฝากยายแม่ของเจ๊เองนะคะ จะเอาไปเฒ่าผู้แก่จะชอบมากๆเลยนะคะของโบราณโบราณเนาะ กระบอกบ้านกกอกจ้าเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ของที่หากินยากแล้วยุคนี้สมัยนี้นะคะของ ของกินแบบโบราณโบราณเรานะคะ กระบอกบ้านกกอกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่ามีเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เจียวสตอรี่ด้วยนะคะเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ